โอเคสบายดีทุกคนเนาะในคลิปนี้แจ็คจะเริ่มเปิดสอนอาจารท์หนะัวหนะ้านะสำหรับไคที่ยังเหียนก็เหียนได้ยังเหียนผ่านคลิปก็เหียนได้เหียนส่วนตัวก็เหียนได้ทุกคนเนาะอ่ามีแต่ทุกคนเข้าใจเนาะในการลงชิน,นี่ความเสียงสูงอยู่แล้วเนาะถ้าทุกคนทรับได้โอเคนะแจ็คก,ก็เหียนดีสอนสอนตามเทคนิคตามประสบการณ์ที่แจ็คเหียนมานะนะทุกคนนะโ okay, นะอเคเนาะเ้ามาเบิ้งในคลิปนี้แจ็คจะเอางบ 30เหรียญเนานะมาเทรดในกราฟของโดสคอยนะฮะกราฟของโดสคอยบิ่ว่ากันว่าแจ็คจะสามารถมีกำไรได้จะแจ็คจะใช้เทคนิคนี้เลยที่จะสอนให้กับทุกคนนะะใช้เทคนิคเดียวในเลยนะทุกคนนะอ่ให้ทุกคนนั่นไปปรับนำไส่สางกำไรนะะซึ่งคลิปนี้เป็นการสอนนะทุกคนนะจากโบแมน การเซิร์นส่วนไามาลงชืงน่นนำนะไาอยากเห็ดกัเห็ดบอยากเห็ดกัแล้วนะแต่แจ็คมีประสบการณ์จากตลาดนี่นึงไก่มาแชร์ให้กับทุกคนนะสำหรับคนที่เขาอยากหารายได้เสริมเนาะจากเบี้ยกตัวนี้เนาะกะหาได้ทุกคนเนาะเอามาเบิ้งน้ำกันในคลิปนี้นะแจ็คเอางอบ30เหรียญนำนะมาเทรดสร้างกำไรเนาะทุกคนมาเอาเแรกแจ็คจะไปอยู่ที่15เหรียญน,นะกราบตดคอยอู้พุงเออพุงขึ้นแหงเลยทุกคนนะกราบตดคอยเนาะอ่าโอเค มาเบิงนตอนนี้ก็ยังบทันลดโซนนะลุดแ้วบาอย่างนัมโอ้ขึ้นยาวเลยทุกคนนะพุ่งขึ้นแหงอย่างนี้นะโอ้โวมันจะขึ้นมาเอาโซนี่เลยเปลว่เนะนี่มันขึ้นมาต่ำแล้วโอเคออเดินนี่ได้ทุกคนได้มาเบิงน้ำกันออเอร์นต่ำค่อนข้างที่จะว่วนักเลยโอเคโอเคขายขายทุกคนนะแหงขายในกดค่อนข้างทีจะว่วน,นักนักหน่วงเอ,อเดินนี่ทุกคนนะนีอ <c oughs> กาสลงลายอยู่ทุกคนนะ อ่าเพราะว่ามันถือปฏิเสธอ่ามีการเทสื่อค่อนข้างที่จะว่าลายเนาะอ่าก็เลยว่าตามขายไปนี่เป็นออเดอร์แรกเนาะออเดอร์แรกเขาจะไปครึ่งหนึ่งของต้นทุนเนาะต้นทุน30แจกไป15บห้าได้ทุกคนไะด้โอเคเขามาเบิง้งน้นกะันเนาะออเดอร์นี้เนาะเสื้อมันขายแล้วทุกคนนะอ่ะลงมาได้ปะลงมาได้ปะจังได้จังได้ออเดอร์นี้นะงามๆปะสองนึง่งโอเคก็ชัวร์งาม,งามๆทุกคนนะอ่ะวิ่งไปเนาะอ่ะ มาเบิ้งออเดอร์ต่อไปได้ทุกคนได้ออเดอร์ต่อไปนะลงมาตำโซนนี่ว่าโซนนี้ก็เป็นโซนคือกันเดอร์ทุกคนเดอร์นี่ขีดอาจจะบซื้อเนะเมื่อกี้มาเบิ้งน้ำกันเบิ้งวันจะลดโซนนี่ลงมาบ่โอเคทาบอลุดยังสินะโอเคบอลุดนะยังตำขึ้นไปแต่ว่ามีไส้เชียนราคาทางกองทุกคนนะบางคนอาจจะกดขายแต่ว่าแจ็คซื้อออเดอร์มั่นใจซื้อไงไปหมดเลยทุกคนนะไปหมดเลยเพราะปัจจุบันทุกคนเบิ้งย้อนหลังว่า แห่งซื้อนี่กำลังไหลเนาะแทงขายมันปิดแทงหนึ่งแล้วโซนนี้มันลงมาบดทะลุแล้วนะมันบดแสดงโอเคมีโอกาสเป็นเทรนขาขึ้นสันออเดอร์นี่แจ็คมั่นใจหลายๆคนอาจจะกดขายในออเดอร์นี้เพราะว่าเห็นมีไซส์เฉียนไซส์ราคาทั้งกองแต่ว่าแจ็คเลือกที่จะกดซื้อเนาะสาเหตุก็คือเบิ้งคิดนี้เลยเนาะอ่าออเดอร์นี่เลยเนาะอ่ะมาเบิ้งนํากันปิดซื้อลงบ่ได้ทุกคนเนาะลงบ่ได้เห็นบ่ราคามันบ่เวกล่เนาะอ่โอเควินมาได้มา86ไปทุกคนนะอ่า โอเคนะเอาไปต่อไปต่อออเดอร์มั่นใจเขาจะไปหลายออเดอร์ใดบูมั่นใจเขากะจะผ่านไปก่อนนะอันนี้คือการเทรดนะวิธีสร้างกำไรนะตลาดได้ก็ตามทุกคนนะมีผิดพลาดแน,น,น่นอนนะโอเคเออเดอร์นี่ห้าสิบห้าสิบทุกคนออเดอร์นี้ได้ห้าสิบห้าสิบแจ็คไปซิมฮาก่อนนะบูมั 50, 50, 50. ่นใจไปซิมฮานะโอเคแจ็คขายนะขายขายนะโซนนี้โซนนี้ก็เป็นโซนคือกันนะได้ลวานดาเบิร์นะ้ำกัน แจ็ Jack, คกดขายเอาเด้นนี่ทุกคนนะอ่ะมาเบิ่งน,นํากันห้าสิบห้าสิบเอาเดินนี่ได้ทุกคนไนดะ้บ่มั่นใจครัก็ไปน้อยนึงทุกคนนะไปบ่หลายถ้าว่าโอเคมั่นใจครัจังไปหลายทุกคนนะแต่ว่าเอาเดินมั่นใจมันก็มีผิดพลาดคือกันเนาะออเดอร์นี้บวกมั่นใจย้อนหย่าง,างเพราะว่าตลาดมีโอกาสเป็นเทรนด์ขาขึ้นเพื่อที่จะมาหาโซนตัวนี้เนาะแต่ว่าแจ็คตีฐานตัวนี้ไวแล้วเนาะอ่าแจ็คก็เลยว่ากดขายไปเนาะออเดอร์น,ะนี่นะก็เลยเป็นห้าสิบห้าสิบมาบวกมั่นใจปันไดเนาะอ่ะโอเค แสดงว่าตลาดเป็นเทรนด์ขาขึ้นทุกคนนะอ่ะมีโอกาสขึ้นไปหาโซนนี่นะโอเคนะเบิ่งน้ำกันอืมโอเคโอเคจังไดงยังบ่ติดโซนเถอะทุกคนนะยังบ่ขึ้นฮอดนะะอืมเริ่มบ่มีออเดอร์มั่นใจทุกคนนะะ <c oughs> มาเฮาได้นี่ไปอ่า35ิบห้าสามนะไปบุหรี่ทุกคนนะโอเคนะพักโตซองแท่งละพยายามลงลงบ่ได้โอเคนะ ขายต่อทุกคนขายต่อขายต่อท <c oughs> ุกคนนะขายต่อว่าแจ้งมากออเดอร์ขายแต่ออเดอร์ม่อกี่แหละแต่ว่ามันเป็นเทรนอยู่นะก็เลยว 5, 5, 5, ่าห้าสิบห้าสิบทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวออเดอร์นี้เรากดขายไปอีกข้อหนึ่งครับเบิ้งน้ำกันได้ทุกคนได้นะเพราะโซนโซนโซนนี้นะโซนนี้มันมีคนที่ว่ารอขายแล้วนะก็เลยกดขายออเดอร์น,นี้เบิ้งน้ำกันนะวิสุดท้ายทุกคนเพราะตลาดสวิงตอนนี้นะโต้คอยตลาดสวิงไหนมีคนซื้อคนขายคนขางเช่ว่าลายนะเป็นเลี้ยนน้อยแต่ว่า คนเข้าไปเตะปันตลาดหลายนะทุกคนโอเควินไปเนาะอ้าคือบอขึ้นมาแล้วบ้านนี้พอวินเป็นปะ่ะอ้าววิ่นเล้นะทุกคนนะวินโอเคนะ okay. เป็นอย่างเดียวมันก็ขึ้นมาแล้วทุกคนนะนะอ่ะโอเคนะไปต่อเอาเดิมนี่มาไปโซฮาทุกคนนะนะไปโซฮาเราเริ่มกีเอา,ว,าวินทุกคนนะฮนะอย่างเดียวเดิมนี่โอเคน, okay. นะลงมาต่ำนะลงมาต่ำโซนนี้นะ มานีได้ทุกคนด้อันนี้ก็สาเหตุได้โอเคแจ็คจะตามขายได้ขายโอ้จะกดขายได้ไปกดซื้อทุกคนเนาะโอ้เอินขายได้ไปกดซื้อโอ้ไปละทุกคนเนาะโอ้จะกดขายได้มือไปกดซื้อทุกคนเนาะเอาเดินนี่บ้งไหมซื้อไปสอาห้าเหรียญเนาะโอ้เอเดินนี่จะขายไดไปกดซื้อเราะผิดพลาดเอาเดินนี่นะโอ้สืแอละทุกคนเนาะมันเป็นลายแบบทุกคนเนาะ บางทีเขาจะกดขายเนาะแต่ว่ามือลงไปกดซื้อก็มีทุกคนเนาะโอ้ซื้ออเดินเสียหายทุกคนะมานะไปต่อไปต่อไปต่อโอเคเอาเงินขึ้นยังบวขึ้นมาเนาะนะลิลลี่บันนิงโอเคขึ้นมาลนะเนาะมามาโอเคโอ้ซี โอเคเดี๋ยวนี้มั่นใจซื้อแหงทุกคนมั่นใจซื้อแห่งนะฮะไปเขาเดี๋ยวนี้ได้เขาหยุดเลยนะโอเคมั่นใจซื้อเพราะว่ามันลงมาต่ํานี่ทุกคนนะลงมาต่ํานี่นะโซนนี้นะนะอ่ะเป็นโซนนี่มาหนินะทุกคนนะโอเคก็เพ่ซื้อทุกคนนะมานี่เนาะอ่ะเหมือนกันมั่นใจซื้อทุกคนเอาเดี๋ยวนี้ไปหมดเลยนะขึ้นไในบาร์ขึ้นในบารขึ้นในบารโอเคโอเคโอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขอเดี๋ยวนี้ขอวินหยุดเลยนะวินหยุดเลยวินหยุดเลยสามสองหนึ่งโอเคงามๆทุกคนนะโอเคโอเคงบสี่สิบห้าตอนนี้ได้มา 55. ห้าสิบห้าเลยทุกคนนะอ่าโอเคเนาะโอเ้โอเสียดา,ายเนาะเห็นบะงบสี่เอ,อ่องบสามสิบทุกคนงบสามสิบตอนนี้ไดมาร้อยห้าสิบห้าทุกคนก็ชวัวร์มีกำไรแล้วไนดะ้เนาะอ่าโอเคทุกคนเนาะกา จะมีประมาณนี้นะเทคนิคนี้สำหรับใครที่อยากน้ำใสกับเบิรงคลิปนี้ได้โดยบริวเข้าใจกับคอมเมนต์ถามได้เนะหรือทางฮาส่วนตัวก็ได้ทุกคนนะอ่ะโอเคกาสำหรับคลิปนี้เนาะก็จะมีประมาณนี้โดยบริวเข้าใจทุกคนกามาอารีเฟรชบัน,นึงเนาะโอเคเนาะมากระชือว่าจะมีประมาณนี้เนาะในคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามได้ทุกคนได้สำหรับคลิปนี้บายบายทุกคนเนาะ